ในช่วง 2 สัปดาห์แรกของเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ มีทหารกว่า 5,000 นายจาก 14 ประเทศ ซึ่งรวมถึงสหรัฐและอินโดนีเซีย ได้เข้าร่วมการซ้อมรบ Super Garuda Shield ซึ่งจัดขึ้นในอินโดนีเซียนะคะ การซ้อมรบประจำปีครั้งนี้เป็นหนึ่งในการซ้อมรบร่วมระหว่างประเทศครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในภูมิภาคอินโด-แปซิฟิกนะคะ หลังการซ้อมรบดังกล่าวเกิดขึ้นสื่อของทางการจีนก็ได้วิจารณ์การขยายการซ้อมรบครั้งนี้ และกล่าวหาว่าสหรัฐพยายามสร้างพันธมิตรแบบนาโต้ 2.0 ในภูมิภาคอินโด-แปซิฟิกค่ะ การซ้อมรบระหว่างประเทศหลายต่อหลายครั้งในภูมิภาคนี้นะคะ เกิดขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีน สืบเนื่องจากกรณีที่สสแนนซี่ เพโลซี ประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเดินทางเยือนไต้หวันเมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
Military exercises, complex ones like Garuda Shield between two and more countries, take a very long time to plan.
ไบรอัน ฮาร์ ดิงจากสถาบัน
So it truly is a coincidence that this took place just around the time
United States Institute of Peace ในกรุง วอชิงตันได้ให้
of the Taiwan Strait crisis.
ทัศนะกับ VOA ว่า การซ้อมรบต่างๆ โดยเฉพาะการซ้อมรบระหว่างประเทศที่มีความซับซ้อนอย่าง Garuda Shield ที่เป็นการซ้อมรบร่วมระหว่าง2ประเทศหรือมากกว่านั้น ใช้เวลายาวนานในการวางแผนนะคะ ดังนั้นจึงถือได้ว่าเป็นเหตุบังเอิญที่การซ้อมรบเหล่านี้เกิดขึ้นในช่วงวิกฤตช่องแคบไต้หวันค่ะการซ้อมรบในภูมิภาคนี้ท่ามกลางวิกฤตดังกล่าวเกิดขึ้นใน 3 พิกัดด้วยกัน ซึ่งรวมถึง Riau Island ซึ่งอยู่ใกล้กับเส้นแบ่งเขตแดนตามแผนที่โบราณของจีน ซึ่งเรียกว่า Nine Dash Line นะคะ ที่รัฐบาลจีนขีดเส้นโดยอ้างอิงเอกสารประวัติศาสตร์ เพื่อทำให้จีนนั้นสามารถอ้างกรรมสิทธิ์เหนือพื้นที่หลายพิกัดในภูมิภาคนี้ได้ แต่เส้นแบ่งดังกล่าวไม่ได้รับการรับรองภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศแต่อย่างใดนะคะนักวิเคราะห์มองว่าอินโดนีเซียและอีกหลายประเทศในภูมิภาคนี้ต่างตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องใส่ใจจีนเอาใจจีน คู่ค้าที่ใหญ่ที่สุดของกลุ่มประเทศเหล่านี้ ในขณะที่ต้องยกระดับความสัมพันธ์กับสหรัฐที่เรียกร้องความเป็นเสรีและเปิดกว้างของภูมิภาคอินโด-แปซิฟิกค่ะ ในกรณีของอินโดนีเซียนั้นยังสามารถรักษาสัมพันธ์ระหว่างสองมหาอำนาจนี้ไว้ได้ยาวนาน จากที่อินโดนีเซียดำเนินนโยบายต่างประเทศ Free and Active มาตั้งแต่ยุคสงครามเย็นที่มีจุดยืนเป็นกลางไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดค่ะ
A contextual and the interpretation of a free and active foreign policy would be that Indonesia
อากุส วิโจโจอดีตผู้อำนวยการสถาบัน National Resilience Institute ของอินโดนีเซียเปิดเผยกับ
can make her own decision
VOA นะคะว่าการตีความนโยบายการต่างประเทศนี้คืออินโดนีเซียสามารถตัดสินใจในการแสวงหาผลประโยชน์ของชาติ
national interest as a contribution to
ในขณะที่มีความรับผิดชอบต่อการสร้างสันติภาพของโลกนะคะแม้ว่าอินโดนีเซียจะพยายามหลีกเลี่ยงการเข้าร่วมพันธมิตรด้านการทหารอย่างเป็นทางการกับสหรัฐ แต่ก็ถูกล้อมรอบด้วยการรวมกลุ่มด้านความมั่นคงระหว่างประเทศมากมายที่สหรัฐมีบทบาท อย่างเช่นจตุภาคีควอดนะคะและกลุ่มความร่วมมือออคัส ยิ่งไปกว่านั้นสหรัฐเองได้จัดการซ้อมรบร่วมกับประเทศอื่นๆในภูมิภาค อย่างฟิลิปปินส์ ประเทศไทยและออสเตรเลียนะคะ รวมทั้งการซ้อมรบทางทะเลครั้งใหญ่ที่สุดในแถบเอเชียแปซิฟิกริมแพคที่สหรัฐนั้นไม่เชิญจีนเข้าร่วมการซ้อมรบนี้เมื่อปี 2018 โดยให้เหตุผลว่าพฤติกรรมของจีนที่สั่นคลอนความมั่นคงในทะเลจีนใต้ค่ะ
These additional groupings, whether they're formal or informal, I think are all a great recognition that countries in the region
โจเฟลเตอร์จาก
share
The Gordian Knot Center for National Security Innovation ได้เปิด
common interests and many share common values, but they share this common vision for the future where this region is going to stay free and open.
เผยกับ VOA นะคะว่า การรวมกลุ่ม ด้านความมั่นคงเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นทางการหรือไม่ทางการก็ตาม เป็นการรับรองว่าประเทศในภูมิภาคนี้มีวิสัยทัศน์ร่วมกันสำหรับอนาคตของภูมิภาคอินโด-แปซิฟิกที่เสรีและเปิดกว้างค่ะ ที่ผ่านมาคณะทำงานของประธานาธิบดีโจไบเดนได้ทุ่มเทอย่างมากกับความมั่นคงในภูมิภาคนี้ โดยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วทำเนียบขาวอนุมัติการขายอาวุธมูลค่าเกือบ 14,000 ล้านดอลลาร์ให้กับอินโดนีเซีย รวมทั้งเครื่องบินรบ F-15 36 ลำ เพื่อแสดงการสนับสนุนนโยบายต่างประเทศของสหรัฐ และเป้าหมายด้านความมั่นคงในภูมิภาคอินโด-แปซิฟิกค่ะ ดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณ VOA วอชิงตัน